พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นในโลกแล้วก็ ธรรมอันนี้ไม่มีใครแสดงไม่มีใครบอก ไม่มีใครเล่าให้ฟังถึงกระนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับเสียเกือบ 2,000 ปีมาเกิดขึ้นที่วัดปากน้ำนี้แล้ว ครบรอบ104 ปีวันบรรลุธรรมไม่ได้ตายเถอะ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญวันแห่งชัยชนะอันสูงสุด ของมวลมนุษยชาติ เพราะหากไม่มีวันนี้ก็จะไม่มีใครจะรู้ได้เลยว่า จริงๆแล้วเราเกิดมาทำไมกันแน่ความลับของชีวิตที่ถูกปิดถูกบังไว้ จนทำให้มวลมนุษยชาติทั่วโลก ดำเนินชีวิตผิดพลาดและหลงทางจากแก่นสารของชีวิต การได้เกิดเป็นมนุษย์ว่ายากแล้วแต่การได้มารู้จักกับบุคคลที่บรรลุธรรมได้จริงๆนั้น ยากยิ่งกว่า หลวงปู่คือผู้ที่สรุปธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่แนวทางปฏิบัติได้ง่ายที่สุดด้วยอมตะวาจาที่ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม คือ หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ปฏิบัติอย่างนี้ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ทางไปสู่มรรคผลนิพพานนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยแต่กลับอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนใครที่มีโอกาสได้รู้ได้ยินและได้ปฏิบัติตาม จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงที่ทุกชีวิตล้วนแสวงหา และชีวิตจะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม หลวงปู่จึงเป็นบุคคลที่ค้นพบสันติภาพของโลกอย่างแท้จริงเพราะสันติภาพของโลก ต้องเริ่มจากสันติสุขภายใน เพราะถ้ามนุษย์ทุกคนได้พบความสุขที่แท้จริงภายใน ทั้งสงครามโลก และสงครามโรคระบาดจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยมาร่วมแสดงกตัญญูบูชา ไหว้ครูวิชาธรรมกาย วันอังคารที่ 21 กันยายน เวลา 9:30 น.ผ่านแอป ซูม